วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการใส่ชื่อลงไปใน ใบประกาศของเรานะครับ เมื่อคุณครูหรือ เจ้าหน้าที่นะครับโหลด ใบประกาศมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ ตั้งค่าในโปรแกรม Word นะครับ เราใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับ เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ เราไปตั้งค่าให้เป็น แนวนอนนะครับ ของผมใช้เวอร์ชัน 2019 นะครับ เราก็ไปที่ออกแบบแล้วก็ เข้าโครงครับไม่ใช่ออกแบบเนาะแล้วก็เลือกการวางแนวเป็นแนวนอนเนาะ ครับ แนวนอนเสร็จแล้วเราก็ไปนำ ใบประกาศของเรามานะครับ โดยการแทรกเนาะ ก็ถ้าคุณครูท่านอื่นหรือว่าเจ้าหน้าที่ธุรการนะครับ มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราช่วยเหลือกันนะครับ ก็ไปแทรกรูปภาพ ใบเกียรติบัตรหรือพื้นหลังของใบประกาศมานะครับ ผมโหลดมาแล้วนะครับ เก็บไว้ในไดดีนะครับ ก็คลิกและแทรกไปนะครับ อย่างเงี้ยเราก็จะได้มา ทีนี้เรามันไม่เต็มใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะ เลื่อนหรือขยายให้มันเต็มได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องไป ปรับขนาดของ จอนะครับของขอบกระดาษ เนาะ เราจะปรับหรือใครมีวิธีโดยการจัดตำแหน่งอย่างเงี้ยของผมจัดตำแหน่งนะครับ ก็ เลือกเป็น หน้าข้อความหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เลือกการตัดข้อความก็ได้เป็น ข้างหลังข้อความเงี้ยนะครับ เลือกเป็นข้างหลังดีกว่า ก็อย่างเงี้ยมันก็จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ เลือกเป็นตำแหน่ง หรือใครเลือกเป็นตัดข้อความที่เป็นรูปหมานะครับ รูปสุนัขครับ ที่อยู่เวอร์ชันต่างๆนะครับ แต่ 2019 น่าจะเป็น รูปการตัดข้อความนะครับ อยู่ที่ตรงแถบรูปแบบรูปภาพนะครับ ตรงนี้ถ้าเราแทรกรูปภาพมันจะโผล่ขึ้นมานะครับคำว่ารูปแบบ แล้วก็เลือกเป็น ข้าง หลังข้อความนะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบนี้นี่ขยับให้มันชิดขอบ ขยับ เนาะ นี้ก็ได้ จากนั้นเราก็ไปทำการแทรก กล่องข้อความนะครับกล่องข้อความก็อยู่เมนูแทรกแล้วก็รูปร่างอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกตรงกล่องข้อความนะครับ แล้วก็ทำไงครับก็ตรงนี้ครับคุณครูมีกี่คนก็มาขีดตรงนี้เนาะ ก็พิมพ์ไป นะครับ ชื่อของแต่ละคนนะครับ ของแต่ละคนแล้วก็ จัดรูปแบบ ฟอนต์เลือกได้ตามปกตินะครับถ้าเราใช้เป็นฟอนต์ไทยก็ เลือกเป็น TS นะครับ TS สารบัญ แบบนี้ก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสมนะครับของแต่ละโรงเรียนนะครับ น่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับ เงี้ยครับ ตรงนี้มันมีกรอบอยู่เราก็ไปจัดรูปร่างของมันนะครับตรงนี้ครับเราก็ไปเลือกคำว่า รูปแบบรูปร่างเนี่ยเราก็ไม่เอา กรอบ ไม่เอาเส้นกรอบ นี่เราก็จะได้รูปของเรามาแล้วนะครับเป็นชื่อเนาะกรอบข้อความชื่อของเราในเกียรติบัตร ถ้าโรงเรียนไหนมีจำนวนน้อยก็ให้ทำแบบนี้นะครับก็จะง่าย ส่วนของผมน่าจะใช้เป็น จดหมายเวียนนะครับถ้ามีคุณครูเยอะ เนาะ ครับผม ก็น่าจะแค่นี้นะครับ ใครมีปัญหาสงสัยสามารถ ติดต่อสอบถามครูคอมที่อยู่ใกล้เคียงได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ